สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำกุยช่ายทอดกันค่ะ กุยช่ายทอดสูตรนี้เป็นสูตรที่กรอบนอกนุ่มในและวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆในคลิปนี้จะเป็นวิธีการทำแป้งและการทอดค่ะส่วนวิธีทำไส้ขนมกุยช่ายจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำแป้งมันสำปะหลังจำนวนหนึ่งร้อยกรัมใส่ลงไปในกระทะสำหรับกวนเลยนะคะจากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าจำนวนเจ็ดสิบห้ากรัมรวมลงไปเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนแป้งให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนจากนั้นเติมน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติจำนวนสามร้อยมิลลิลิตรใส่ลงไปในแป้งจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจนแป้งละลายเข้ากันดีกับน้ำนะคะ เมื่อแป้งละลายเข้ากันดีกับน้ำแล้วจากนั้นเราจะเติมน้ำมันพืชจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะจะเป็นน้ำมันพืชอะไรก็ได้ค่ะวันนี้ใช้น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันค่ะ จากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟปานกลางและก็คนไปเรื่อยๆนะคะเราจะกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดค่ะจนกว่าส่วนผสมจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ พอเราคนไปสักพักหนึ่งส่วนผสมของแป้งก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะแล้วก็เริ่มเหนียวข้นขึ้นนะคะจากนั้นเราจะนำไส้ขนมกุยช่ายนะคะที่เราเตรียมไว้ซึ่งจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะใส่ลงไปปริมาณตามชอบเลยค่ะวันนี้จะใส่ลงไปจำนวนสามร้อยกรัมค่ะ กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมมีความข้นขึ้นค่ะพอได้ความเหนียวข้นประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะนำส่วนผสมของแป้งขนมกุยช่ายไปนึ่งให้สุกก่อนที่จะนำไปทอดค่ะก่อนที่เราจะนำไปนึ่งเราจะทาน้ำมันบางๆที่ถาดสำหรับนึ่งค่ะ เราจะทำแป้งไม่หนามากนะคะความหนาของแป้งจะประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เกลี่ยให้ทั่วแล้วนะคะระหว่างนี้เราจะต้มน้ำไว้ให้เดือดค่ะจากนั้นเรานำไปนึ่งกันเลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลาสิบนาทีนะคะปิดฝาไว้ตลอดระยะเวลาการนึ่งค่ะ เมื่อนึ่งครบเวลาหรือแป้งขนมสุกแล้วจากนั้นเราจะนำขนมออกมาพักให้เย็นสนิทก่อนที่เราจะนำขนมออกจากถาดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนของการนำแป้งขนมออกจากถาดเราจะต้องให้เย็นสนิทก่อนนะคะเพื่อที่ให้แป้งเซตตัวเราจะสามารถนำขนมออกจากถาดได้ง่ายมากค่ะหลังจากที่เรานำออกจากถาดแล้วเราก็จะมาตัด เป็นชิ้นเล็กๆขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นเราสามารถนำขนมที่ตัดเสร็จแล้วไปทอดได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการทอดให้กรอบนะคะ จะมีหลายวิธีค่ะ เพื่อนๆอาจจะนำขนมที่พักให้เย็นสนิทแล้วนะคะ นำเข้าแช่ตู้เย็นค่ะ ให้มีความเย็น และให้แป้งเซตตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่จะนำมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เวลานำไปทอดก็จะกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีนำแป้งขนมที่ตัดเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ไปผึ่งลมให้หน้าแป้งแห้งเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำแป้งขนมไปทอดก็ได้เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่สะดวกและไม่เสียเวลานะคะ โดยการนำแป้งที่ตัดแล้วคลุกกับแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งข้าวโพดหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะนำไปทอด วันนี้จะคลุกด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์บางๆก่อนทอดนะคะ เราจะตั้งกระทะไฟปานกลางค่ะ จากนั้นคลุกแป้งสาลีอเนกประสงค์บางๆแล้วนำลงทอดได้เลยค่ะ เราจะทอดให้ขนมมีความเหลืองกรอบจนทั่วนะคะ จากนั้นนำขนมขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันบนตะแกรงนะคะ จากนั้นนำขนมลงทอดไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เราต้องการจะรับประทานในวันนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกุยช่ายทอด หอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บขนมส่วนที่เรายังไม่ทอดกันค่ะ เราจะนำขนมส่วนที่เราทอดไม่หมดนำไปเก็บใส่กล่องที่ปิดฝามิดชิด จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ สามถึงสี่ วันเลยค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะรับประทานเราก็นำมาทอดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกุยช่ายทอด ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ